บิล เกตส์เคยกล่าวไว้ว่า คุณรู้อะไรไหม ผมไม่คิดสนับสนุนให้คนเลิกเรียนมหาวิทยาลัย เพื่อมาสร้างบริษัทหรอกนะ ทุกคนก็เคยจะได้ยินมาไม่มากก็น้อยแล้วใช่ไหมล่ะครับ ที่คนบางกลุ่มเนี่ยมักจะพูดว่าการศึกษาเนี่ยมันไม่สำคัญหรอก ออกมาทำงานหาเงินจะดีกว่าไหม ยังไงเราจบไปก็ต้องทำงานอยู่ดี และข้อเหล่านี้ครับก็มักจะยกตัวอย่างถึงบุคคลดังๆระดับโลก อย่างเช่นสตีฟ จ็อบส์หรือบิล เกตส์ที่ตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัย เพื่อเดินตามความฝันของตัวเอง หรือว่าแท้ที่จริงแล้วการศึกษามันจะไม่สำคัญกันแน่ แต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าบริบทและสถานการณ์ของคุณบิล เกตส์ในขณะนั้น อาจจะไม่สามารถใช้ได้กับทุกคนได้นะครับ เพราะว่าคุณลองคิดดูสิครับว่าคนอย่างบิล เกตส์เนี่ยเพราะอะไรเขาถึงยอมตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัยระดับต้นๆของโลกได้นะครับ และถ้าเกิดว่าเราได้ลองศึกษาดูดีๆเนี่ยจะพบว่าแท้ที่จริงแล้วบิล เกตส์เนี่ยเขาไม่ได้ตัดสินใจที่จะลาออกง่ายๆเลยนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ตอนสมัยที่บิล เกตส์กับพอล อัลเลนเรียนอยู่ที่ high school อยู่เนี่ยเขาก็ได้รู้จักกับชิปไมโครคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับ และพวกเขาก็มองว่ามันจะถูกใช้อย่างแพร่หลายในอนาคตอย่างแน่นอน พวกเขานะครับจึงมีความคิดที่อยากจะลาออกจากการเรียนมัธยมปลายในเวลาขณะนั้นเลยนะครับ แต่ว่าบิล เกตส์เนี่ยกลับห้ามปรามไว้เสียก่อนนะครับ โดยให้เหตุผลว่าเวลานี้เนี่ยเทคโนโลยีตอนนี้นั้นมันยังไม่พร้อม ก่อนที่เขาจะตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัยภายหลังนะครับในวัย 20 ปี หรือเพียง 2 ปีหลังจากที่ได้เรียนในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนั่นเองครับ แต่เห็นไหมล่ะครับว่าบิล เกตส์ก็ไม่ได้ตัดสินใจลาออกโดยปราศจากเหตุผลรองรับเลยนะครับ แต่ว่าเขาเล็งเห็นถึงโอกาสทางธุรกิจที่ชัดเจนครับ เขามีวิสัยทัศน์ที่แน่วแน่ และมีพื้นฐานความรู้ความสามารถที่เข้มแข็งในสาขาที่เกี่ยวกับธุรกิจที่เขากำลังจะทำอยู่แล้ว แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ การที่เราเรียนหรือว่าการที่เราศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษาเนี่ยเราไม่ได้เรียนไปเพื่อการได้รับใบประกาศนียบัตรหรือว่ากระดาษใบเดียวเพียงเท่านั้นหรอกนะครับ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับเป็นกระบวนการสำคัญในการเสริมสร้างองค์ความรู้พัฒนาทักษะรอบด้าน รวมถึงเป็นการสร้าง connection และสังคมที่ดีครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นปัจจัยสำคัญต่อการเจริญเติบโตและความสำเร็จในระยะยาวนั่นเองครับ และสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่นะครับว่าจะเรียนต่อไปดี หรือว่าจะลาออกมาทำงาน เพื่อที่จะเดินตามความฝันของตัวเอง ผมก็อยากที่จะให้ทุกคนลองคิดดูดีๆนะครับว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำนั้นมีความมั่นคงมากพอแล้วหรือยังนะครับ คุณวางแผนมาดีไหม ถ้าเกิดว่ามันพลาดขึ้นมาแล้ว คุณมีอะไรรองรับหรือเปล่า คุณอาจจะยังไม่ต้องรีบร้อนก็ได้นะครับ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำไปนะครับ หรือคุณอาจจะลองมองหลายๆมุมดูนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเดินตามความฝันไป ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย มันจะได้ไหม คุณไหวไหม เพื่อที่คุณจะได้รับประโยชน์สูงสุดนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเดินตามความฝันของตัวเองอยู่นะครับ และหาเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวของคุณเอง See you next time ครับ